เก่าการดำเนินเรื่องราวมันน่าสนใจ การดึงจุดเด่นการลดจุดด้อยของการแสดงบ่มี การนำเสนอความสอดคล้องกับความเป็นตัวตนของกศนซึ่งได้รับจากการเรียนรู้ เขาจะดึงความความเป็นนั่นออกมาได้สิใด เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอสุดท้ายมาขึ้นโชว์เป็นพรบการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยเปิ้นบอกว่าต้องมาบอก คือเปิ้นอยากคือการถ่ายทอดของการแสดงนั้นออกมาเองแล้วสุดท้ายฮู้ว่าอ๋อถ้าคนกศนดูอ๋อนี่คือการศึกษาตลอดชีวิตบ่ต้องมาขึ้นป้ายประจานว่าพรบตลอดชีวิตเนี่ยเปิ้นว่าบ่ต้อง กรรมการเขาเปิ้นบอกว่ามันมันเปิ้นมันแบบ smooth ในตัวเปิ้นว่าอีน่ะมันมันแบบแบบความ แต่ชุดเนี่ยถ้าดูแล้วที่เราไปยืมมาแล้วมันแบบอลังการ ถ้าจำเป็นต้องตัดก็จะตัด แต่ว่าเจ้าเขาเนี่ยมันก็เป็นของเปิ้นอยู่ละมันตัดมาได้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าชุดที่ว่าชุดเนี่ยที่ว่า ถ้าเขาจำเป็นต้องซ่อหาที่มันดูแล้วมัน คือมันต้องเล่นเรื่องของสีสันด้วยเนาะบางทีมันขึ้นไปแล้วอันนี้แต่ดำๆมืดๆมันก็บ่สวย แต่ถ้าเขาจะเอาสีดำเขาจะเอาสีอย่างแต่งอย่างนี้เขาว่าเน้นสีดำเนี่ยเขาเอาผ้าลุมผ้า เพราะเวลาขึ้นเวทีปุ๊บมันจะขึ้นไฟเนาะแสงยิงขึ้นไปยิงขึ้นไป อย่างอันนี้ก็ ห้องเพลง แต่บนความห้องเพลงมันก็ฉากหลังก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสือ
สร้างคอนเทนต์ สร้างสังคมกันอยู่
นั่งง่ายอย่างกันไป จริงๆมี powerpoint เนาะ